สวัสดีค่ะ มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรนะคะ ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็ Story of Ben นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสางใบอ้อยแต่งกออ้อยสุพรรณบุรี 50 นะคะ ที่สวนเบนก็เป็นมือใหม่นะคะ เพิ่งเริ่มปลูกอ้อยชุดนี้อายุแค่ 7 เดือนนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการแต่ง ใบอ้อยสางอ้อยว่าสำคัญยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาอัดคลิปวิดีโอนะคะเบนก็จะมาเริ่มทำนะคะ จะแนะนำเพื่อนๆว่าไอ้ต้นที่ไม่ค่อยอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ยอดตรงนี้ตายหมายความว่าหนอนกอเขาลงนะคะ เราต้องเอาออกนะคะ เพราะว่าเบนไม่ค่อยได้มาดูแลเนาะเราก็ดึงออกนะคะ อันไหนที่มันเป็นเล็กๆเราก็เอาออกเลยนะคะ ไม่สมบูรณ์ ส่วนกาบอ้อยเราก็ลอกออกเลยนะคะ เพื่อความสมบูรณ์ของเขาเนาะ เขาจะได้ รับแสงแล้วก็จะได้สังเคราะห์เป็นน้ำตาลนะคะ อันไหนที่เป็นกอเล็กๆเบนก็จะดึงออกหมดเลยนะคะ ถ้าเราไม่ดึงออกนะเห็นไหมคะ อันเนี้ยเป็นหนอนกอลงแล้วเนาะเพราะเราปลูกแบบปลอดสารนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลเขาหนอนกอจะลงเยอะมากเลยนะคะ เขาจะกินต้นแม่ไปด้วยนะคะ แล้วก็กินต้นใหม่ ๆ ที่เกิดมาด้วยนะคะ เราต้องเอาออกนะคะ อันนี้เบนไม่ได้มาดูแลนานแล้วเนาะ หลายเดือนแล้วเบนไม่ได้เข้าสวนเลย อันนี้วันนี้ก็เลยเข้านะคะ มาสังเกตแล้วว่า กออ้อยของเราจะรกมากแล้วก็ หนอนกอลงเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ลงแล้ว เห็นไหมคะหนอนกอเขากินไปแล้วเนาะตาย แล้วก็มันจะตัดออกนะมันจะมีต้นหนึ่ง นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เราก็จะดึงออกหมดเลยนะคะ ต้นไหนที่ไม่แข็งแรงเนาะ เราก็จะเหลือไว้เฉพาะ ต้นที่เขาแข็งแรงนะคะ เห็นไหมคะ ต้นเนี้ย สังเกตไหมคะ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ใช่ปะอวบแต่ว่าดูค่ะ ยอดของเขา ยอดเขาตายแล้วค่ะหนอนกอกินไปแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ต้องเอาออกค่ะสังเกตด้วยนะคะ ดึงออกนะคะ ต้นเล็กเราไม่ต้องเสียดายนะคะ เราเลี้ยงไว้เฉพาะต้นที่เขาโตแล้วนะคะ ถ้าเราเอาเหลือไว้หมดต้นที่โตจะไม่สมบูรณ์นะคะ จะแย่งอาหารกันเปล่าๆนะคะ กำลังจะถือกล้องมาบันทึก อะไรนะคะวิดีโอลอกกาบอ้อยเลยมาเห็นคนกำลัง จะมาแย่ไข่มดแดง เห็นไหมคะเพื่อนๆ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะเขาก็ดูสะอาดตาค่ะดูโล่ง แสงก็จะผ่านถึงนะคะ แล้วก็การที่เราลอกกาบออกนะคะจะทำให้อ้อยเราเนี่ยนะคะมีข้อที่ยาวขึ้นนะคะแล้วก็ได้รับแสงนะคะสีลำอ้อยเราก็จะสวยนะคะ สีลำอ้อยเราจะสวยแล้วก็จะหวานนะคะทุกคน สำหรับใครที่จะนำไปทำพันธุ์นะคะสามารถเริ่มตัดไปทำพันธุ์ตอนที่เขาอายุได้5-6 เดือนได้เลยนะคะแต่ของเบน ไม่ได้เก็บไว้นะคะเพราะว่าเวลาเราตัดขายเราก็จะเก็บยอดเขาไว้อยู่แล้วนะคะเราสามารถเอายอดของเขาไปปลูกนะคะยอดก็อัตราการงอกก็ดีมากๆเลยนะคะ ยอดของเขาก็ได้เยอะพอสมควรนะคะทุกคนอันนี้เบนปลูก ไม่เยอะนะทุกคนเบนปลูกแค่ประมาณ50หลุมเองนะคะอ้อยสุพรรณบุรี50แล้วก็นอกนั้นก็แบ่งออกเป็นมอริชาร์ดแล้วก็สุพรรณบุรี72แล้วก็มีสีสำโรงแล้วก็มี อะไรนะคะสิงคโปร์นะคะ ปีกย่อยออกไปนะคะปลูกไม่เยอะนะคะทดลองปลูกนะคะว่าเราจะดูแลหรือว่าขั้นตอนการดูแลหรือว่าศัตรูพืชหรือว่าอะไรต่างๆเป็นยังไงนะคะเราจะป้องกันยังไงแต่อันนี้เราปลูกแบบอินทรีย์นะคะใส่เฉพาะขี้ไก่นะคะหนอนกอก็จะลงบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ทำการอะไรนะคะ ที่เพื่อนๆเขาแนะนำมาก็คือ ติด ที่ดักแมลงนะคะเรายังไม่ได้ทำเนาะคิดว่าจะทำนะคะ ที่ดักแมลง สำคัญมากนะคะทุกคนการแต่งกิ่งนี่น่าจะเริ่มตั้งแต่อายุเขา3-4 เดือนนะคะ4 เดือนก็เริ่มแล้วนะคะแต่นี้เบนทิ้งไม่นานไปหน่อยเนาะอันนี้7 เดือนแล้วนะคะเบนทิ้งไม่นานเพราะว่าเบนไม่ได้เข้าสวนนานนะคะช่วงนี้ก็อากาศมันดีไม่ร้อนมากไม่มีแดดนะคะวันนี้ก็เลยเข้าสวนมาดูนะคะ เพราะว่าฝนก็ไม่ตกด้วย รู้สึกว่าในสวนจะรกนะคะก็เลยมาทำเนาะนี่นะคะอันนี้คือเสร็จแล้วเนาะแตกต่างไหมทุกคนอันนี้ก็จะเริ่มทำอันนี้เนาะทีนี้ กลับกล้องจะมาทำตัวนี้นะคะทีนี้ นี่นะคะเห็นไหมคะทุกคนมันจะรกแบบนี้ใช่ไหมเราเอาออกปุ๊บมันก็จะสะอาดนะพวกนี้เราก็ดึงออกหมดนะแบบนี้เราไม่ต้องเสียดายเพราะเขาไม่โตอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเสียดายเนาะดึงออกไปเลย นี่ลอกกาบนะคะ เราก็สังเกตว่าอันไหนที่แบบมันไม่ ไอ้นี่หรอก เราจะเหลือไว้เฉพาะต้นที่เขาสมบูรณ์มากๆนะคะ ที่เราจะเก็บไว้เขาทำพันธุ์เท่านั้นนะคะ เอาไว้ขายเนาะ หรือว่าทำพันธุ์เนาะทุกคน ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหม ต้นเล็กๆอย่างนี้ก็เอาออกนะคะ เนาะ อันนี้ก็ นี่เอาออกหมดเลยนะทุกคนไม่ต้องเสียดายนะเมื่อก่อนนะเสียดายนะแต่ทีเนี้ยพอเก็บไว้แล้วมันไม่ใช่นะทุกคนเราก็ เหมือนไปดูเพื่อนๆในกลุ่มเนี้ยเขาออกแล้วก็อุ้ยทำไมเอาออกเสียดายจังเราก็ไม่กล้าออกแต่ว่าอันที่จริงเขาจะมาแย่งธาตุอาหารของ ต้นอื่นนะคะ เราก็เอาออกเห็นไหมคะทุกคน มันก็จะสวยเนาะ นี่ปุ๊บมันก็จะโล่ง พอมันโล่งนะคะใบน้อยแสงถึงนะคะ เราลอกกาบออก ตรงป้องเขาอ่ะก็จะยาวด้วยเนาะ แล้วเขาก็จะโตเร็วกว่าปกตินะคะ แล้วก็ที่ลอกกาบออกแบบเนี้ย คือลดพวกที่เป็นหนอนกอหรือแมลงต่างๆไปหลบซ่อนนะคะ ถ้าเราไม่เอาออกเนี้ยก็จะมีแมลงมีเพี้ยมีอะไรมาอยู่เนาะเห็นไหมคะเราออกปุ๊บมันก็ดูแบบต้นมันยาวขึ้นเนาะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคน นี่อันนี้เบนก็จะเอาออกนะทุกคนอันนี้เอาออกนะดูดิหนอนกอลงละ เราเก็บไว้มันก็จะไปขยายไปเรื่อยๆนะในกอของเรา โอเคนะคะเก็บออกหยิบออก ลอกออกทำความสะอาดนะคะ นี่ แต่ว่ากอนี้ไม่ถึง7 เดือนนะอันนี้เอามาปลูกทีหลังนะคะ อันนี้ประมาณ6 เดือนค่ะอันนี้ เพราะว่าเบนไม่ได้ปลูกพร้อมกันเพราะว่าเราไม่มีพันธุ์เยอะเนาะ เราได้พันธุ์ขอคุณแม่มา คุณแม่ปลูกอยู่นะคะก็เลยขอคุณแม่มา ขอหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆไปแล้วค่ะยังไงก็ติดตาม เพจแหนแดงอุดรของเบนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องStory of Ben ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำสิ่งดีๆต่อไปนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ไปแล้วมาแค่นี้นะคะนี่เห็นไหมทำออกแล้วก็จะสะอาดใช่ปะเมื่อกี้รกมากๆเลยอันนี้เราก็มองเห็นแล้วเขาก็ได้รับแสงนะคะดูลำอ้อยเขาก็สวยเปลี่ยนสีด้วยนะคะเดี๋ยวเขาก็เป็นสี เหลืองสวยงามอ้อยสุพรรณบุรี50ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย